ตอไผ่นะครับ อันนี้ขุดเสร็จใหม่ๆนะครับ ย้ำว่าต้องใหม่ๆเท่านั้นนะครับ รากยังสดอยู่นะครับ วิธีที่จะถนอมให้สามารถอยู่ได้หลายวันก็คือ ผมจะใช้ดินนะครับ ซึ่งเป็นดินทรายที่สวนผมเองนะครับ แล้วก็ ทำให้เป็นโคลนนะครับ ทำให้เป็นโคลน เป็นโคลนแบบนี้นะครับ จากนั้น ก็จะนำ ต้นไผ่นะครับ เอารากลงชุบนะครับ แบบนี้ สลัดนิดหน่อยนะครับ ราก รากทุกรากนะครับ จะถูก เคลือบไว้ด้วย โคลนนะครับ ซึ่งจะช่วยรักษาให้อยู่ได้หลายวันนะครับ ในกรณีที่ ส่งไปไกลนะครับ หลายวันกว่าจะถึง จากนั้นนะครับก็จะทำการแรปนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็บรรจุทำการจัดส่งนะครับ ท่านลูกค้าที่ได้ไปนะครับ ก็แนะนำนะครับ เวลาปลูก ก็หลุมให้ทำเป็นโคลนตมแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลูกจะทำให้โอกาสรอด มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำยาเร่งรากแช่ไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะทำให้โอกาสรอด มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นด้วยนะครับ